อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะจะให้ดูงานที่ลูกค้าส่งมานะครับงานตัวนี้เพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้แกะเลย นะเดี๋ยวให้ดูการห่อก่อน นะครับนี่ ลูกค้าห่อมาแบบนี้นะครับอย่างกับห่อหนังสือสมัยเรียนเลยนะถ้าห่อมาอย่างนี้ เมื่อตอนแกะออกนะครับตอนที่ผมแกะกล่องออกปุ๊บนะครับเอามาซ่อมแล้วตอนจะส่งกลับ เป็นอะไรที่ลำบากมากนะก็ถ้าให้ดีนะหากล่องหาอะไร แพ็คส่งมาก็ได้นะครับถ้าห่อมาแบบนี้ตอนส่งกลับมันมันลำบากนะเพราะตอนที่เราแกะแกะออกอย่างเงี้ยตอนเราแกะกระดาษออกแล้วการที่จะห่อกลับแบบเดิมเนี่ยมันห่อยากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ปลอดภัยต่อเครื่องด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้หากล่องหาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะ หาลังกระดาษอะไร กล่องอะไรก็ได้ใส่มานะครับเพราะว่าถ้าห่อมาแบบนี้ การที่จะรอบจะส่งกลับเนี่ยมันผมจะต้องมาห่อแบบนี้กลับด้วยมันก็ ยุ่งยากลำบากอยู่ <laughs> นะครับยังไงก็ฝากถึงลูกค้าด้วยนะ นะครับหากล่องอะไรใส่มาก็ได้นะครับ นะผมเนี่ยเวลาแกะ มันก็ต้องมาดูว่าเขาห่อยังไงนะครับผมก็พยายามจะแกะให้มัน อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดแล้วนะแต่ แต่อย่างว่านะครับถ้าห่อมาแบบนี้มันก็ยากที่จะ แกะได้แบบอ่าดีๆแกะได้แบบสมบูรณ์ ทีนี้ถ้าแกะออกมาแล้วกระดาษที่ห่อมามันใช้ไม่ได้ ทีนี้ตอนห่อกลับ ผมก็ต้องไปหา อะไรแบบนี้มาห่อกลับอีกนะครับ นะเป็นอะไรที่ ยุ่งยากนิดนึงแต่ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ยัง ก็อยากฝากถึงลูกค้าส่งมาหากล่องอะไรส่งมาดีกว่าเนี่ยนะครับเล่นห่อมาแบบนี้มันก็ <laughs> ยุ่งยากลำบากอยู่พอสมควรนะครับในตอนส่งกลับนะ ก็ไม่ได้อยากตำหนิอยากว่าอะไรนะครับก็ลูกค้าอุตส่าห์ส่งงานมาซ่อมกับเรานะก็ไม่อยากตำหนิอะไรแต่ก็ นิดนึงนะครับ มันตอนส่งกลับเนี่ยมันลำบากจริงๆนะโดยเฉพาะตอนเนี่ยให้ คนมาแพ็คส่งกลับอย่างเงี้ยแฟนเป็นคนแพ็คอย่างเงี้ยนะครับมัน มันยังไงห่อมาอย่างนี้ ไม่รู้จะแพ็คยังไงให้มันกลับไปสภาพเดิมนะครับคงยากนะถ้าจะห่อไปแบบเดิม นะครับก็ต้องไปหากล่องอะไรแพ็คส่งให้อีกมันก็นะวุ่นวายอยู่พอสมควรบางที ถ้ามีกล่องก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าไม่มีกล่องส่งกลับเนี่ยก็ต้องไปวุ่นวายหากล่องกันอีกนะบางทีต้องซื้อกล่อง ส่งกลับให้นะ นะครับที่พัสดุที่ขนส่งนะ เขามีขายกล่องพัสดุกันทุกเจ้านะถ้าเป็นไปได้ก็แพ็คใส่กล่องส่งมาจะดีกว่านะครับ นี่นี่นะ นี่ ถ้าจะยากนะครับถ้าจะให้แพ็คกลับไปท่าเดิมแบบนี้นะ ห่อมาหลายชั้นมากนะครับ ผมคงไม่แพ็คแบบนี้กลับ <laughs> ให้ลูกค้าแล้วแหละนะ เพราะว่า คง ห่อกลับไปแบบเดิมนี่ไม่ไหวนะครับนี่ แพ็คมาซับซ้อนมาก อยากให้ส่งเป็นกล่องมาจะดีกว่านะ ก็บ่นๆนิดนึงนะครับคลิปนี้เพราะว่ามัน นะตอนส่งกลับมันลำบากเนาะต้องมาหากล่องหาอะไรให้ นะครับ อ่า ถ้าคนหนึ่งสองคนก็คงจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเล่นมาแบบนี้กันหมดนี้ก็ยุ่งเลย นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ส่งแพ็คใส่กล่องส่งมาดีๆดีกว่านี่นะครับก็อย่างที่เห็น นี่ผมพยายามแกะ อย่างดีที่สุดแล้วนะครับนะ นี่ จะเห็นได้ว่า ก็อย่างที่เห็น นะครับไม่มีทางที่จะผมจะประกอบ แพ็คกลับคืนได้รูปเดิมแน่นอนถ้าแบบนี้นะครับ ตอนแพ็คก็ส่วนหนึ่งนะครับตอนแพ็คมาก็ส่วนหนึ่งทีนี้ตอนแกะนะครับมันไม่ได้เหมือนตอนแพ็คนะตอนแกะเนี่ยมันก็จะอยู่สภาพแบบนี้มันไม่ได้สวยงามเหมือนตอนที่แพ็คมานะครับเพราะฉะนั้นนะ ก็ รบกวนนะหากล่องอะไรก็ได้ส่งมาจะดีกว่านะครับ นะ โอเคเครื่องนี้ก็นะ SOROTEC Revo ทู ไม่รู้ของใครนะครับส่งมาแบบนี้เดี๋ยวไม่รู้จะหากล่องส่งกลับให้ได้ไหมนะครับแล้วถ้าจะให้ห่อแบบนี้คง คงไม่ปลอดภัยนะครับเสี่ยงเครื่องเครื่องอ่าพังด้วยเผื่ออ่าเผื่อขนส่งอาจจะโยนอะไรอย่างนี้เครื่องอาจจะพังเสียหายหรือ ตอนแพ็คก็ยุ่งยากพอสมควรแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ